ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณสำหรับชัยชนะของพระองค์ เหนืออำนาจมืด วิญญาณชั่ว หรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ลูกอธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องของลูกทุกคน ที่จะสามารถผ่านการทดลองทุกอย่างในชีวิตไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการล่วงประเวณี ภาพลามกอนาจาร ยาเสพติด การพนัน ชื่อเสียง เงินทอง และสิ่งอื่นๆ ขอพระเจ้าให้เขาเข้มแข็งในส่วนที่อ่อนแอ ขอให้เขาฟื้นขึ้นด้วยฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้า เติมเขาให้เต็มด้วยพระวิญญาณ โปรดประทานความกล้าหาญแก่เขา ที่จะปฏิเสธการทดลองใจทุกอย่าง ขอพระเจ้าช่วยให้เขามีชัยชนะ เหนือทุกสิ่งที่ขวางกั้นการเติบโตในพระเจ้าในชีวิตของเขา อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน